เปิดหัวไปได้อย่างสวยงามครับผมสำหรับแก๊งซุกี้หม้อรวมนะครับผมยูนิสอานานน้องของนาบิลนะครับน้องชายของนาบิลเอาชนะคะแนนไปได้นะครับผมคือ ครั้งแรกที่มาชกวันน่ะน้องเขาเอาชนะคะแนนแต่ครั้งนั้นโดนวิพากษ์วิจารณ์ครับว่ามันไม่ค่อยเด็ดขาดมันไม่ค่อยมีใจปิดเกมมันแบบเหมือนจะชกเอาแบบรัดกุมเกินไปอะไรอย่างนี้ครับผมเหมือนเหมือนแรงแต่ครั้งนี้ครับผมน้องมาแบบโอ้โหมาดีมากแรงเหลือๆครับผมแล้วก็อาวุธหนักแรงส่วนความคมความยาวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมีแน่นอนอยู่แล้วครับผมฝีมือก็ดีไฟเนี้ยดูเหมือนยูนิสเนี่ยจะชกด้วยความมั่นใจขึ้นจากต่างจากไฟก่อนนะครับผมอายุเพียงแค่สิบแปดปีเข้ามาวันชนะสองนัดติด ฝีมือแบบนี้ผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยถ้าน้องเสริมความกล้าแล้วมีใจแบบอยากปิดเกมคือมวยวันน่ะมันไม่เหมือนมวยรายการอื่นคือ คุณต้องปิดเกมถึงจะได้โบนัสคุณต้องเอาชนะน็อกเท่านั้นถึงจะได้โบนัสก็เป็นกำลังใจให้ยูนิสครับผมเชื่อว่าฝีมือดีขนาดนี้รักษาสภาพร่างกายเรียกความมั่นใจพัฒนาตัวเองไปต่อเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหอนาคตไปถึงแชมป์ได้แน่นอนครับผมสำหรับยูนิสอานาน